แล้วแต่เลยครับผมแล้วแต่ ขอบคุณครับผม ได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมพลาดมาสองรอบแล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหลังจากจบนะครับ เพลงสุดท้ายเพลงนี้นะครับก็จริงๆแล้วต้องจริงๆไม่อยากจากกันไปเลยอยากร้องหลายเพลงเลยนะเพราะว่าคิดถึงแฟนชาวพิษณุโลกทุกคนแล้วก็อบอุ่นมากๆครับวันนี้ ตื่นเต้นครับที่ทุกคนมา รอฟังกันร้องเพลงแล้วก็มาพบปะซึ่งกันและกันนะวันนี้ก็ขอมอบเพลงสุดท้ายวันนี้ให้กับทุกๆคนครับผม อ่ะ มอบให้กับคนมีความสุขทุกคนนะครับ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แต่แตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก คือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้ม อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆขอเสียงคนมีความสุขได้ไหมครับ แต่ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ว่าอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที ก็ยังยิ้มได้เลยมาก็ถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ว่าไง รักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันได้เจอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เลยมา ถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มกันเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากเหนื่อยไหมคะ
ไม่ครับผม
ไม่เหนื่อยนะนี่คือของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆนะคะสำหรับการเปิดงานอย่างเป็นทางการของ
ครับ
Aeon Thanks Day สองพันสิบสาม ในวันนี้สุดยอดไหมคะ เห็นไหมนี่คือของขวัญของ Aeon Aeon ก็บอกว่ามีของขวัญมาให้น้องกันเหมือนกันนะคะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่ครึ่งใจเอาไปเลย
โอ้โห
เห็นไหม
เป็นของขวัญที่น่ารักอ่ะ
นะมีของขวัญให้เหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับผมครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยน้องกันก็เดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
ใช่ครับผม
มาพิษณุโลกนี่เป็นครั้งแรกเลยไหมคะ
เป็น ครั้งแรกครับผมเป็นครั้งแรกใช่ผมจำไม่ได้เพราะไปหลายที่มาก
ว้าว อันนี้เป็นครั้งแรกอยากมาอีกไหมคะ
อยากมาอีกครับเพราะว่าแฟนน่ารักมากให้การต้อนรับดีมากๆครับผม
แฟนๆแฟนๆอยากให้มาอีกไหมคะ ถ้าอยากให้มาอีกสมัครบัตรกันเยอะๆนะคะ
ถูกต้องครับผมจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะฮะ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่างาน Aeon Thanks Day เนี่ยเขาจัดทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะปีหน้าอยากให้หนุ่มกันมาอีกไหมคะ อยากนะอยากก็สมัครเยอะๆเลยนะคะวันนี้น้องกันก็มาพบกับพี่น้องชาวพิษณุโลกนะคะถือว่าเป็นของขวัญพิเศษจริงๆกับมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะสนุกสนานทีเดียวแหละนะคะแล้วก็กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราก็ยังจะทำเรื่องของสิ่งดีๆแบบนี้นะคะให้กับลูกค้าอีกเยอะๆเนาะใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้กลับเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ ยังครับเดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
อ๋อโถ
ไปกินด้วยกันไหม
จะบอกว่างั้นงั้นเดี๋ยวมานะคะ ไปกินกับกันด้วยดีกว่า
ครับ
กิจกรรมวันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องกันมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะชาวพิษณุโลกเนี่ยเขามารอตั้งแต่ประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดโมงคือหน้าประตูนี่คือเต็มไปด้วยลูกค้าของ
โอ้
Aeon แล้วก็แฟนคลับน้องกันทั้งนั้นเลย
น่ารักมากๆครับ
นะคะเราก็หวังว่าปีหน้าน้องกันก็จะได้มาร่วมสนุกกับเราอีกเนาะ
ยินดีครับผมยินดีครับ
ใช่ไหมคะเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการมัดจำ
อ่ะ
ก็ให้น้องกันเชิญชวนลูกค้า
ครับ
มาสมัครกันเยอะๆแบบสไตล์ของกันดีกว่าว่าจะชวนแบบไหน
ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่ใครที่ยังไม่สมัครเป็นลูกค้า Aeon นะครับตอนนี้ครับ สมัครได้เลยนะครับผมสมัครเลยครับแล้วก็จะมีโอกาสได้พบกันอีก
นะ ถูกต้อง
ในปีถัดไปครับผมมาแน่นอนครับผมใช่ครับ
ใช่ค่ะนะคะโหต้องขอขอบพระคุณน้องกันมากๆเลยนะคะวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหนื่อยน่าดูเหงื่อตกเลยนะคะเอาเป็นว่าดิฉันต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณนันทวัฒน์โชติวิจิตรนะคะรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะคะมอบช่อดอกไม้เป็นที่ระลึกนะคะให้กับน้องกันเดอะสตาร์ค่ะ โอ้น่ารักมากๆนะคะ สร้างความสุขและก็ความสนุกสนานให้กับลูกค้าในงาน Aeon Thanks Day จริงๆค่ะ และเดี๋ยวลำดับนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากร้านค้าทั้งสี่ท่านนะคะและรวมถึงตัวแทนจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะคะร่วมขึ้นร่วมถ่ายรูปนะคะกับคุณกันเดอะสตาร์ในวันนี้ด้วยเรียนเชิญเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะตัวแทนร้านค้าทุกท่านและรวมถึงตัวแทนจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกด้วยค่ะ เรียกว่ากิจกรรมความสนุกแบบนี้นะคะเราจัดมาเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าของทางอีออนค่ะขอขอบพระคุณค่ะและลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะตัวแทนนะคะจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะคะและก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ของอีออนทุกท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะขึ้นร่วมถ่ายรูปกับคุณกันเดอะสตาร์บนเวทีค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเลยค่ะ นี่คือโฉมหน้าของผู้บริหารนะคะ ที่เราก็แอบมัดจำสัญญากันไปแล้วล่ะ ว่าปีหน้านะคะกิจกรรมความสุขแบบนี้นะคะจาก งาน Aeon Thanks Day เราก็จะจัดมาให้แบบทุกท่านไม่ผิดหวังอีกเหมือนเคยด้วยค่ะ เอาทุกท่านยิ้มนิดนึงนะคะ ผู้บริหารบอกเขินไงตอนนี้ นะคะ โอเคค่ะขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะเจ้าหน้าที่และตัวแทนจากบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ด้วยขอบพระคุณคุณนันทวัฒน์โชติวิจิตรด้วยค่ะเอาล่ะตอนนี้หนุ่มกันนะคะก็ยังอยู่กับเราบนเวทีอีกนิดนึงดีไหม นะ นะคะเพื่อที่จะฝากผลงานกันละกันนะคะว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรฝากไว้กับอ้อมอกอ้อมใจชาวพิษณุโลกบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็มีผลงานละครซิทคอมครับเรื่องลูกพี่ลูกน้องครับผมวันทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางช่องเก้านะครับแล้วก็มีซิงเกิลครึ่งใจครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีซิงเกิลใหม่มา
อ๋อ มีเร็วๆนี้ด้วย
ใช่ครับผมรอติดตามครับ
ได้เลยนะคะเอาเป็นว่ารับประกันว่าพี่น้องชาวพิษณุโลกติดตามแน่นอนรักแน่นอนคนนี้รักไหมคะ รักเนาะอ่ะเอาเป็นว่าต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะคะขอบคุณกันดัสตามากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ นะคะมาสร้างความสนุก